สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามแล้วก็เพื่อนใหม่ทุกๆคนนะครับ พบกันกับการเรียนรู้สูตรหวยรัฐบาลนะครับ งวดวันที่ สิบหก ตุลาคมนะครับ งวดหน้านั่นเอง นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ เราจะมาดูแนวทางการคำนวณตัวเลข สาม ตัวกันอีกครั้งหนึ่ง นะครับ และก็เลข สอง ตัวล่างรัฐบาลด้วย นะครับ มาดูว่างวดหน้า มีเลขตัวไหนบ้างที่เราควรนำไปพิจารณานะครับ ในการเลือกสลากกินแบ่งรัฐบาลนั่นเอง นะครับ เรามาดูสูตร สาม ตัวก่อน สูตร สาม ตัวนะครับ เวลาเราคิดคำนวณออกมาแล้วในแต่ละงวดเลขจะได้ประมาณนี้ทุกงวดเลย งวดละ สาม ชุด นะครับ มีชุดหนึ่งที่ออกตรงกับสลากกินแบ่งรัฐบาลแบบนี้ นะครับ หก หก สอง นะครับ แล้วก็ หก หก ห้า งวดที่ผ่านมานั่นเอง นะครับ ช่วงนี้เลข หก ขยันออกมาก นะครับ ใครชอบคิดชอบคำนวณตัวเลขนะครับ ลองฝึกคิดฝึกคำนวณไปพร้อมๆกัน นะครับ ผมจะทำตัวอย่างให้ดูนะครับ ผมจะย้อนให้ดูสักสองงวด ให้ทุกคนพอเข้าใจการคำนวณนะครับ แล้วก็จะทำวันที่ สิบหก ตุลาให้เลยว่าได้เลขตัวไหนบ้าง นะครับ ผมจะเริ่มทำจากวันที่ หนึ่ง กันยายนนะครับ งวดนั้นที่ออกคือ หกศูนย์หก กับ เก้าสี่ นั่นเอง นะครับ เวลาจดตัวเลขนะครับ โดยเฉพาะเลขหน้าครั้งที่ หนึ่ง ที่ สอง ต้องเรียงให้ถูกต้องนะครับ ห้ามสลับกันนะครับ เลขท้ายเช่นกัน นะครับ สูตรของเรานะครับ ในแต่ละหลักนะครับ เรานำปีพศมาตั้งทำหลักร้อยห้าหกเจ็ดหลักสิบห้าหกเจ็ดนะครับ ส่วนหลักหน่วยนะครับ เราตั้งแค่สองตัวคือหกเจ็ดข้างหลังนั่นเอง นะครับ ทีนี้ไปดูจุดที่เราต้องใช้ในการคำนวณนะครับ ใครที่ดูในงวดที่ผ่านมาคงพอจำได้ นะครับ ในตำแหน่งหลักร้อยนะครับ ให้เราดูเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง หลักร้อยกับหลักสิบบวกกัน นะครับ แล้วก็ดูหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งของเลขท้ายนั่นเอง นะครับ หลักสิบก็เช่นกันนะครับ งวดที่ผ่านมาใครได้รับชมคลิปคงพอจำได้ หลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งกับหลักหน่วยสองตัวล่างรัฐบาลบวกกันนะครับ ตรงนี้ แล้วก็หลักร้อยครั้งที่หนึ่งเลขหน้า นะครับ หลักสุดท้ายหลักหน่วยนะครับ ให้เราดูที่หลักพันของรางวัลที่หนึ่งตรงนี้ไปบวกหลักหน่วยของรางวัลที่หนึ่งตรงนี้ สองจุดนี้บวกกันนะครับ อีกจุดหนึ่งไปดูเลขหน้าครั้งที่หนึ่งหลักหน่วยตรงนี้ ไปบวกหลักร้อยครั้งที่หนึ่งของเลขท้ายนั่นเอง ตรงนี้นะครับ วิธีการตั้งตัวเลขนะครับ หนึ่งบวกเจ็ดจะได้แปดมาตั้งตรงนี้ แล้วก็เลขสี่มาตั้ง นะครับ หกบวกสี่ได้สิบคือศูนย์ตั้งตรงนี้ แล้วก็เลขหนึ่งเอามาตั้ง นะครับ เก้าบวกหก สิบห้าตั้งเลขห้านะครับ สามบวกศูนย์ได้สามตั้งเลขสามแบบนี้ นะครับ วิธีการบวกเลขให้ทุกคนบวกลงมานะครับ แปดบวกห้าได้สิบสามแบบนี้นะครับ สี่บวกหกได้สิบคือศูนย์นะครับ สามบวกศูนย์ได้สามนะครับ สามเพิ่มเป็นสี่ สี่เพิ่มเป็นห้าเพิ่มเป็นหกแล้วก็เพิ่มเป็นเจ็ดนั่นเองนะครับ เพิ่มแต้มทั้งหมดห้าตัวแบบนี้นะครับ ในตำแหน่งหลักร้อยนั่นเอง หลักสิบ ศูนย์บวกห้าได้ห้า หนึ่งบวกหกได้เจ็ด นะครับห้าบวกเจ็ดได้สิบสองก็คือสอง สองเป็นสาม เป็นสี่ เป็นห้าแล้วก็เป็นหกนั่นเอง หลักสุดท้ายหลักหน่วยนะครับบวกกันห้าบวกหกได้สิบเอ็ดคือหนึ่งนะครับศูนย์บวกสามบวกเจ็ดได้สิบคือศูนย์นะครับ หนึ่งบวกศูนย์ได้เท่ากับเลขหนึ่งนะครับ พอได้เลขหนึ่งแล้วก็เพิ่มแต้มเป็นสองนะครับเพิ่มแต้มเป็นสามแบบนี้ นะครับหลักหน่วยนะครับจะมีทั้งหมดสามตัวแบบนี้นะครับหนึ่ง สอง สามเพิ่มครั้งละหนึ่งแต้มนั่นเอง นะครับทีนี้ตัวเลขนะครับหลักร้อยกับหลักสิบนะครับ เราจะเลือกมาหลักละหนึ่งตัวเท่านั้นไปวางข้างหน้าหลักหน่วยตรงนี้ นะครับ ในตำแหน่งหลักร้อยนะครับตำแหน่งสุดท้ายตัวนี้บวกกันได้สี่มาวางนะครับ ส่วนหลักสิบบวกกันได้เก้า แบบนี้ นะครับเสร็จแล้วเราก็บวกกันนะครับ บวกกับตัวสุดท้ายนะครับสี่บวกเจ็ดได้สิบเอ็ดคือหนึ่ง หนึ่งตัวแทนเป็นเลขหก หลักสิบก็เช่นกันนะครับเก้าบวกเจ็ดได้สิบหก หกตัวแทนเป็นเลขหนึ่ง คำว่าตัวแทนเนี่ยผมอธิบายทุกงวดทุกคลิปไปนะครับผลบวกของห้านะครับเราเรียกว่าตัวแทนเลขนะครับผลบวกของห้านะครับหนึ่งบวกห้าจะได้หก หกบวกห้าได้สิบเอ็ดคือหนึ่ง นะครับตัวเดียวกันนะครับให้บวกห้านั่นเอง วิธีการฟันธงตัวเลข ให้ทุกคนนะครับเลือกตัวที่มาพร้อมกันนะครับข้างบนกับข้างล่าง จะมีแค่ตัวเดียวทุกงวด เป็นเลขหกหลักร้อยนะครับที่เราเลือกออกมา จะมีแค่ตัวเดียวทุกงวดแบบนี้ นะครับเลขหกหลักสิบนั่นเอง เราก็นำเลขหกหกตัวนี้นะครับไปวางข้างหน้าหลักหน่วยที่เราเลือกไว้ แบบนี้ นะครับแบบนี้ แล้วก็หกหกสามนั่นเองนะครับเราก็มีเลขอยู่สามชุดที่เราไปเสี่ยงสลาก กินแบ่งรัฐบาลในงวดถัดไปนั่นเอง นะครับหนึ่งกันยานะครับเราคำนวณออกวันที่สิบหกกันยานะครับ ออกมาหกหกสองนั่นเองแบบนี้ ถ้าเราตัดเลขถูกต้องนะครับหลักร้อยเลขหกหลักสิบเลขหกก็จะมีชุดหนึ่งที่ ออกตรงกับสลากกินแบ่งรัฐบาลที่เราเลือกไว้นั่นเอง นะครับสามตัวข้างหน้านะครับไปลุ้นกันเอาเองนะครับ รางวัลที่หนึ่ง นะครับงวดถัดไปนะครับเวลาเราจะคำนวณอีก เราก็ไปจดข้อมูลนะครับให้ถูกต้อง นำปีพศมาตั้ง หลักร้อยกับหลักสิบตั้งทั้งหมดสามตัวนะครับห้า หก เจ็ด ส่วนหลักหน่วยตั้งแค่สองตัวแบบนี้ จุดเดิมนะครับตำแหน่งเดิมนะครับหลักร้อยวงไปที่หลักร้อยหลักสิบครั้งที่หนึ่งเลขหน้า และหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งเลขท้ายนั่นเอง นะครับหลักสิบก็เหมือนเดิมนะครับ หลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งไปบวกหลักหน่วยสองตัวล่างรัฐบาลตัวนี้ และก็หลักร้อยครั้งที่หนึ่งเลขหน้านั่นเอง หลักสุดท้ายหลักหน่วยนะครับ วงไปที่หลักพันรางวัลที่หนึ่ง ไปบวกหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งตรงนี้ แล้วอีกจุดหนึ่งนะครับไปดูเลขหน้าครั้งที่หนึ่งหลักหน่วยตรงนี้ไปบวกหลักร้อยครั้งที่หนึ่งเลขท้ายนั่นเอง แบบนี้ นะครับนำตัวเลขมาตั้งนะครับสองบวกสามได้เท่ากับเลขห้า นะครับเลขแปดมาตั้ง สองบวกเจ็ดได้เก้า เลขสองมาตั้ง นะครับ แปดบวกสองได้สิบคือศูนย์มาตั้งตัวนี้ นะครับศูนย์บวกศูนย์ก็ได้ศูนย์ก็มาตั้งตัวนี้ นะครับขั้นตอนต่อไปเราก็บวกเลขลงมานะครับได้ศูนย์ แปดบวกหกได้สี่นะครับศูนย์บวกสี่ก็จะได้เท่ากับเลขสี่ สี่เพิ่มเป็นห้า เป็นหก เป็นเจ็ดแล้วก็เป็นแปด นะครับจะมีทั้งหมดห้าตัวนะครับเก้าบวกห้าได้สิบสี่นะครับสองบวกหกได้แปด สี่บวกแปดได้สิบสองก็คือสองนะครับสองเพิ่มเป็นสาม เป็นสี่ เป็นห้าแล้วก็เป็นหกแบบนี้ หลักสุดท้ายหลักหน่วยนะครับศูนย์บวกหกได้หกนะครับศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ด หกบวกเจ็ดได้สิบสามเราก็ตั้งเลขสามนะครับสามเพิ่มเป็นสี่ สี่เพิ่มเป็นห้าหลักหน่วยจะมีทั้งหมดสามตัวนะครับเราตั้งเอาไว้ เพิ่มครั้งละหนึ่งแต้มนั่นเอง นะครับทีนี้เราไปฟันธงหลักร้อยกับหลักสิบออกมานะครับ หลักละหนึ่งตัวเท่านั้น ตำแหน่งสุดท้ายตรงนี้บวกกันได้เก้า นะครับฝั่งหลักสิบบวกกันได้สี่นั่นเอง ตัวนี้มีที่ไปที่มานะครับเดี๋ยวใครชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เดี๋ยวจะบอกให้ นะครับ เก้าบวกเจ็ดได้สิบหก หกตัวแทนหนึ่งนะครับคงพอเข้าใจนะครับผลบวกของห้านั่นเองนะครับสี่บวกเจ็ด สิบเอ็ดคือหนึ่ง หนึ่งตัวแทนเลขหกนั่นเองนะครับ ผลบวกของห้า แบบนี้ นะครับตัวที่เราเลือกออกมานะครับก็คือตัวที่มาพร้อมกันนั่นเอง สูตรข้างบนนะครับก็จะเป็นเลขหก ข้างล่างก็เป็นเลขหก เลือกออกมา หลักสิบก็เช่นกันนะครับได้เลขหก แบบนี้ เราก็นำเลขหกหกตัวนี้ไปวางข้างหน้า จะเป็นหกหกสามนะครับ จะเป็นหกหกสี่แล้วก็จะเป็นหกหกห้านั่นเอง เลขก็จะได้ประมาณนี้ทุกงวดนะครับนำไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนั่นเอง สิบหกกันยาคำนวณออกวันที่หนึ่งตุลาคมงวดที่เพิ่งออกไปนั่นเอง หกหกห้า นะครับหกหกห้านะครับถ้าเราตัดเลขถูกต้องนะครับหก หกแล้วก็ห้าคือตัวนี้ เราก็สามารถไปลุ้นรางวัลที่หนึ่งได้ นะครับ สูตรการคำนวณนะครับ ทุกคนสามารถคิดเองทำเองได้ นะครับตำแหน่งที่ผมได้วงเอาไว้นะครับจำเอาไว้นะครับทุกงวด ทำตามที่ผมแนะนำ นะครับทีนี้บอกไว้ก่อนนะครับที่มาทำตรงนี้ผมไม่ได้รู้นะครับว่าเลขตัวไหนจะออกหรือไม่ออก นะครับเลขในแต่ละงวดจะได้สามชุดแบบนี้ แต่เราต้องรู้จุดนี้เพิ่มเติมนะครับนี่คือจุดสำคัญนะครับ เพราะว่าเราต้องตัดตัวเลขหลักร้อยแค่ตัวเดียวหลักสิบแค่ตัวเดียวมาวางข้างหน้าตรงนี้ นะครับแต่ถ้าเราทำให้ดูตอนนี้อาจจะเป็นการชักชวนหรือว่าแนะนำให้ทุกคนไปเล่นนั่นเองนะครับ เอาเป็นว่าใครชอบคิดชอบคำนวณตัวเลขชอบแนวทางแนวทางการคำนวณแบบนี้นะครับอยากได้สูตรไปคิดเอง นะครับอยากได้สูตรไปคิดเองนะครับ ทักมาหาผมได้นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สี่ สี่ สอง เก้า ห้า ศูนย์ สี่ นั่นเอง เบอร์นี้จะเป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ นะครับใครอยากได้สูตรไปคิดเองนะครับ ทักมาหาผมได้ นะครับหรือถ้าสะดวกโทรก็โทรได้เช่นกันนะครับเบอร์นี้จะเป็นเบอร์โทรด้วยนะครับโทรมาหาก่อนก็ได้ นะครับยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านนะครับสูตรที่ส่งไปให้ จะมีคำอธิบายบอกนะครับว่าตัวนี้ตัวไหนบวกกันมาวางตัวนี้ก็เช่นกัน นะครับ ทีนี้เรามาดูงวดหน้ากัน ผมจะทำงวดหน้าให้เลยนะครับทำจากวันที่หนึ่งตุลาคมนะครับเลขที่เพิ่งออกคือหกหกห้า นะครับเราก็ตั้งเหมือนเดิม ห้า หก เจ็ด ห้า หก เจ็ด และก็ห้า หก เจ็ดนั่นเอง วงไปที่เดิมนะครับหลักร้อยหลักสิบครั้งที่หนึ่งเลขหน้า แล้วก็หลักหน่วยครั้งที่หนึ่งเลขท้ายนั่นเอง นะครับฝั่งหลักสิบก็เหมือนเดิมนะครับวงไปที่หลักหน่วยรางวัลที่หนึ่ง หลักหน่วยสองตัวล่าง นะครับใครดูงวดที่ผ่านมานะครับคงจำได้นะครับผมใช้หลักนี้ทุกงวดเลย นะครับแล้วก็หลักร้อยครั้งที่หนึ่งเลขหน้า หลักหน่วยวงไปที่หลักพันรางวัลที่หนึ่งบวกหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งตรงนี้ แล้วก็หลักหน่วยครั้งที่หนึ่งไปบวกหลักร้อยครั้งที่หนึ่ง ของเลขท้ายนั่นเอง นะครับตั้งตัวเลขเหมือนเดิมนะครับศูนย์บวกห้าได้ห้านะครับตรงนี้เป็นเลขเก้านำมาตั้ง ห้าบวกเก้า สิบสี่ก็มาตั้งตัวนี้เป็นเลขศูนย์นะครับ แปดบวกห้า สิบสามมาตั้งนะครับศูนย์บวกสามได้สามก็มาตั้ง ขั้นตอนต่อไปเราก็บวกกันลงมานะครับห้าบวกห้าได้สิบคือศูนย์ เก้าบวกหก สิบห้า ศูนย์บวกห้าได้ห้านะครับห้าเพิ่มเป็นหก เป็นเจ็ดเป็นแปดแล้วก็เป็นเก้ามีปากกากระดาษก็จดเอาไว้ดูได้นี่คือหลักร้อยวันที่สิบหกตุลาคมนั่นเอง เก้า หก บวกกันได้ห้านะครับห้าเป็นหกนะครับหกเป็นเจ็ด เป็นแปดแล้วก็เป็นเก้านี่คือหลักสิบ เป็นตัวเดียวกันนะครับไม่แน่เลขอาจจะเบิ้ลอีกก็ได้นะครับ สามบวกหกจะได้เก้านะครับสามบวกเจ็ดได้สิบคือศูนย์ เก้าบวกศูนย์จะได้เก้า เก้าเป็นศูนย์ ศูนย์เป็นหนึ่งนี่คือหลักหน่วยที่เราฟันธงวันที่ สิบหก ตุลาคมนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น เวลาเราไปเลือกสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับให้เลือก ตัวเลขที่เป็นเก้าศูนย์หนึ่งอยู่หลักหน่วยนะครับมีโอกาสถูกรางวัลได้ นะครับส่วนหลักร้อยกับหลักสิบ จะมีแค่ตัวเดียวเท่านั้น ที่เราเลือกออกมานะครับภายในห้าตัวนี้ แต่เราต้องรู้จุดนี้ ต้องรู้จุดนี้ นะครับใครที่ได้สูตรไปก็จะรู้นะครับว่าตัวนี้ ตัวไหนบวกกันมาวางตัวไหนบวกกันมาวางแล้วก็เลือกแค่ตัวเดียวนะครับไปวางข้างหน้าตรงนี้ นะครับก็จะเป็นเลขสามตัวสามชุดนั่นเอง นะครับสูตรนี้นำไปพิจารณาในการตัดสินใจได้นะครับในการเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับและไม่ต้องกลัวว่าจะคิดไม่เป็นเพราะว่าผมช่วยดูแลให้คำแนะนำทุกงวดอยู่แล้ว นะครับทีนี้หนึ่งปีนะครับมีทั้งหมดยี่สิบสี่งวดเราดูแลกันนะครับ ค่าครูงวดละห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะครับติดต่อก่อนได้ก่อนนะครับผมส่งให้ทั้งสูตรสามตัวและก็สองตัว นะครับไปนั่งคิดนั่งคำนวณด้วยตนเองได้ นะครับนี่คือสูตรสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งงวดวันที่ สิบหก ตุลาคมนั่นเอง ถ้าเราจับคู่กันนะครับ ถ้าเป็นโครงสร้างตัวเลขห้า หก เจ็ด แปด เก้านี่คือหลักร้อย ห้า หก เจ็ด แปด เก้านี่คือหลักสิบ แล้วก็เก้า ศูนย์ หนึ่งที่เราเลือกออกมา ถ้าใครสามารถที่จะนำตัวเลขทั้งหมดไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลได้ก็ลอง จดจำไปดูนะครับ เลขทั้งหมดนะครับมีสิบห้าคู่วันที่สิบหก ตุลาคมนะครับงวดหน้านั่นเอง นะครับมีทั้งหมดสิบห้าคู่นะครับ ชอบตัวไหนก็ลองพิจารณาดูนะครับแต่ก็มีแค่สามคู่เท่านั้นภายในนี้ที่เราเลือกออกมานะครับถ้าเราได้สูตรไปแล้วนั่นเองนะครับผม ทีนี้เรามาดูสูตรสองตัวล่างกันบ้าง สูตรสองตัวล่างนะครับทำคล้ายๆกันนะครับแต่มีแค่สองหลักเท่านั้นเอง นะครับเดี๋ยวทำตัวอย่างให้ดูนะครับทุกคนจะได้คิดเป็นทำเป็น นะครับสูตรสองตัวรัฐบาลนะครับมีแค่สองหลักนะครับเรานำปีพศมาตั้งเช่นกัน อย่างหนึ่งกันยาที่ออกคือเก้าสี่ ห้าหกเจ็ดมาตั้ง ส่วนหลักหน่วยก็ตั้งแค่หกเจ็ดแบบนี้ นะครับ วิธีการคิดนะครับหลักสิบให้วงไปที่หลักหมื่นของรางวัลที่หนึ่ง และหลักร้อยครั้งที่ สองของเลขท้ายนั่นเองมีแค่สองจุดนะครับจำง่ายหน่อย ส่วนหลักหน่วยนะครับวงไปที่หลักแสนรางวัลที่หนึ่ง ไปบวกหลักสิบรางวัลที่หนึ่งตัวนี้ และหลักสิบครั้งที่หนึ่งเลขหน้าไปบวกหลักร้อยครั้งที่สองเลขหน้าตรงนี้ นะครับบวกกันนะครับมีปากกากระดาษก็ วงเอาไว้นะครับงวดถัดไปสามารถทำเองได้ เลขเก้ามาตั้งได้เลยนะครับเลขสามก็มาตั้งตัวนี้ หนึ่งบวกศูนย์ได้หนึ่งนะครับเจ็ดบวกสองจะได้เก้า บวกลงมานะครับเก้าบวกห้า สิบสี่ สามบวกหกได้เก้า สี่บวกเก้า สิบสามนะครับสามเพิ่มเป็นสี่ สี่เป็นห้าเป็นหกแล้วก็เป็นเจ็ดนั่นเอง มีทั้งหมดห้าตัวนะครับ ส่วนหลักหน่วยนะครับหนึ่งบวกหกจะได้เจ็ด นะครับเก้าบวกเจ็ดได้สิบหก เจ็ดบวกหกได้เท่ากับเลขสามนะครับ หลักหน่วยนะครับให้เพิ่มครั้งละสองแต้มนะครับจะได้เท่ากับเลขห้าแล้วก็เลขเจ็ดนั่นเอง นะครับครั้งละสองแต้มนะครับ ทีนี้เราจะฟันธงหลักสิบมาแค่ตัวเดียวนะครับเพื่อที่จะมาวางกับหลักหน่วยที่เราเลือกไว้ นะครับตำแหน่งตัวนี้บวกกันได้หนึ่ง นะครับแล้วเราก็บวกกันนะครับหนึ่งบวกเจ็ดได้เท่ากับเลขแปดนั่นเองแปดตัวแทนเป็นเลขสามนะครับทุกคนน่าจะเข้าใจนะครับผลบวกของห้า วิธีการฟันธงตัวเลข เราก็เลือกตัวที่มาพร้อมกันนั่นเอง ได้เลขสามตัวเดียว เราก็นำเลขสามตัวนี้ไปวางข้างหน้า วางข้างหน้าและก็วางข้างหน้า เลขก็จะได้สามชุดเหมือนกับสูตรสามตัวนั่นเอง นะครับหนึ่งกันยายนออกสิบหกกันยายนนะครับงวดนั้นที่ออกคือเลข สาม เจ็ด เห็นไหมครับถ้าเราคิดคำนวณถูกต้องนะครับ สามแล้วก็เจ็ดตัวนี้ นำสลากไปขึ้นเงินได้เลย นะครับงวดถัดไปจะคำนวณอีก เราก็ไปจดข้อมูลให้ถูกต้อง นะครับ ตั้งเหมือนเดิมนะครับห้า หก เจ็ดในตำแหน่งหลักสิบหลักหน่วยก็เป็นหก เจ็ดแค่สองตัวนะครับ หลักหมื่นรางวัลที่หนึ่ง หลักร้อยครั้งที่สองเลขท้าย หลักแสนรางวัลที่หนึ่งไปบวกหลักสิบรางวัลที่หนึ่ง แล้วอีกจุดหนึ่งหลักสิบครั้งที่หนึ่งเลขหน้า ไปบวกหลักร้อยครั้งที่สองเลขหน้านั่นเอง นะครับสูตรอาจจะดูยากหน่อยนะครับเพราะว่า หวยไม่ใช่ถูกได้ง่ายๆนะครับสามตัวนี้ถูกได้หนึ่งในพันนะครับ มี หนึ่งพัน ประตูถูกได้แค่ประตูเดียวนะครับแต่ถ้าเป็นสองตัวแบบนี้ หนึ่งร้อยประตูนะครับถูกได้แค่ประตูเดียว นะครับวิธีคิดก็ยากตามไปด้วย นะครับ ศูนย์กับสี่นะครับมาตั้ง แบบนี้หกบวกหก สิบสองนะครับแล้วก็สามบวกเก้า สิบสองนั่นเอง บวกลงมานะครับได้ห้า ได้ศูนย์ บวกได้ห้านะครับห้าเพิ่มเป็นหก เพิ่มเป็นเจ็ดเป็นแปดแล้วก็เป็นเก้านี่คือหลักสิบ สองบวกหกได้แปด สองบวกเจ็ดได้เก้า แปดบวกเก้า สิบเจ็ด นะครับเพิ่มครั้งละสองแต้ม ได้เก้าได้สิบเอ็ดคือหนึ่งนั่นเอง นะครับทีนี้เราไปฟันธงหลักสิบออกมาแค่ตัวเดียวนะครับ งวดนี้ตำแหน่งสุดท้ายบวกกันได้สามนะครับสูตรที่ส่งไปให้นะครับผมจะมีคำอธิบายบอกนะครับว่าเลขสามตัวนี้ตัวไหนบวกกันมาวาง นะครับคิดไม่ยาก นะครับเพราะถ้าเราเลือกทั้งหมดนี้ จะได้สิบห้าคู่นั่นเองบางคนอาจจะทุนน้อยนะครับไปเลือกสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่ได้ นะครับได้สิบคือศูนย์นะครับ ตัวแทนเป็นเลขห้านะครับผลบวกของห้านั่นเอง นะครับวิธีการเลือกก็เหมือนเดิมนะครับฟันธงตัวที่มาพร้อมกันแบบนี้ ก็คือเลขห้า นะครับเราก็นำเลขห้าไปวางข้างหน้า วางข้างหน้าแบบนี้นะครับ เลขที่เรานำไปเสี่ยงสลากก็มีสามชุดแบบนี้ทุกงวด นะครับไม่ต้องไปตัดออกนะครับ สิบหกกันยานะครับออกวันที่ หนึ่งตุลาคมนะครับออกห้าเก้านั่นเอง นะครับออกห้าเก้านะครับเราตัดถูกต้องแบบนี้ เราก็ไปขึ้นเงินได้ นะครับนี่คือผลงานในงวดที่ผ่านมานั่นเอง นะครับใครอยากได้สูตรไปคิดเองนะครับ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ตามเบอร์นี้ นะครับศูนย์ เก้า ห้า สอง สี่ สอง เก้า ห้า ศูนย์ สี่นั่นเองนะครับเบอร์นี้เป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ใครมี ไลน์ นะครับพิมพ์เบอร์นี้เบอร์นี้เข้าไปแล้วก็ทักมาหาผมได้นะครับ หรือใครอยากจะโทรมาปรึกษาก่อนก็โทรมาได้เช่นกันนะครับยินดีให้คำปรึกษาทุกสายที่ติดต่อเข้ามานะครับสูตรที่ส่งไปให้นะครับจะมีคำอธิบายชัดเจนแบบนี้ นะครับจะมีตำแหน่งวงไปให้นะครับ แล้วเราช่วยดูแลให้คำแนะนำด้วยนะครับผม เรามาดูงวดหน้ากัน งวดหน้าที่จะถึงนี้นะครับตั้งห้า หก เจ็ดเหมือนเดิมนะครับแล้วก็หก เจ็ดนั่นเอง นะครับวงไปที่หลักหมื่นรางวัลที่หนึ่ง หลักร้อยครั้งที่สองเลขท้ายนั่นเอง นะครับวงไปที่หลักแสนนะครับไปบวกหลักสิบของรางวัลที่หนึ่ง แล้วก็หลักสิบครั้งที่หนึ่งไปบวกหลักร้อยครั้งที่สองของเลขหน้านั่นเอง ทำแบบนี้ทุกครั้งนะครับหนึ่งกับหกมาตั้ง เอ่อหนึ่งกับห้านะครับหนึ่งกับห้า เจ็ดบวกหก สิบสามมาตั้ง ห้าบวกแปด สิบสามก็มาตั้ง บวกกันได้หกนะครับบวกกันได้สิบเอ็ดคือหนึ่งนะครับบวกกันได้ เจ็ดเพิ่มเป็นแปด เป็นเก้าเป็นศูนย์แล้วก็เป็นหนึ่งมีปากกากระดาษก็จดเอาไว้ นี่คือหลักสิบวันที่สิบหกตุลาคม สามบวกหกได้เก้า สามบวกเจ็ดได้สิบคือศูนย์ เก้าบวกศูนย์ได้เก้า เก้าเพิ่มสองนะครับได้หนึ่งเพิ่มสองได้เท่ากับเลขสาม นี่คือหลักหน่วยวันที่ สิบหกตุลาคมนั่นเองใครชอบสองตัวล่างรัฐบาลนะครับถ้าจะไปเลือกตัวเลข เก้าหนึ่งสามฝากให้พิจารณานะครับในตำแหน่งหลักหน่วยนั่นเอง นะครับส่วนหลักสิบนะครับเราจะเลือกมาแค่ตัวเดียวนะครับภายในห้าตัวนี้ จะเป็นเลขตัวไหนนะครับไปวางข้างหน้า ตัวนี้จะเป็นคำตอบนั่นเองมีวิธีคิดวิธีคำนวณนะครับสูตรที่ส่งไปให้จะมีคำอธิบายชัดเจน นะครับทีนี้ถ้าจับคู่กันเป็นโครงสร้างนะครับ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง นี่คือหลักสิบนั่นเองนะครับแล้วก็เก้า หนึ่ง สามที่ผมคัดออกมาแบบนี้ นี่เป็นสองตัวรัฐบาลที่เราจับคู่นะครับเป็นโครงสร้างตัวเลขให้นะครับแต่ก็จะมีแค่สามชุดภายในนี้ที่เราเลือกออกมานะครับ แต่เราต้องรู้จุดนี้นั่นเอง ต้องรู้จุดนี้ นะครับนี่คือสูตรสองตัวล่างรัฐบาลนะครับงวดวันที่สิบหกตุลาคมนะครับเลขที่คำนวณได้จะเป็นแบบนี้ นะครับถ้ารู้จุดนี้เราจะเลือกแค่ตัวเดียวไปวางข้างหน้าได้เลขสามชุดนะครับ สูตรสามตัวก็เช่นกัน นะครับสูตรสามตัวนะครับถ้าเรารู้จุดนี้ก็จะมีแค่ตัวเดียวจะมีแค่ตัวเดียวไปวางข้างหน้า แบบนี้ นะครับสูตรที่ส่งไปให้จะมีคำอธิบายนั่นเอง นะครับผม นี่คือตัวเลขงวดวันที่สิบหกตุลาคมนะครับฝากให้เพื่อนๆไว้พิจารณานะครับใครชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ลองนำไปประกอบในการพิจารณาในการเลือกได้ นะครับทีนี้ช่องของเรานะครับสนับสนุนให้ทุกท่านนะครับเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับผม ชอบคิดชอบคำนวณตัวเลขก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe นะครับเวลามีสูตรดีสูตรเด็ดนะครับจะได้รับการแจ้งเตือนรับข้อมูลก่อนใครๆนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านและครอบครัวจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังสมปรารถนานะครับ ขอให้โชคดีมีโชคถูกรางวัลกันทุกๆงวดเลยนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ